ก็สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้เรื่อง เหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2560นะครับซึ่งท่านใดนะครับผมที่ชอบสะสมเหรียญเพื่อการขายต่อนะครับหรือหาเหรียญที่มีราคาแพงขายนะครับไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้นผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีก2คำถามเช่นเคยนะครับเพราะว่าเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วอาจจะเกิดความสงสัยและก็สอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมคำถามข้อที่1รับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่รับซื้อและก็ไม่ได้ขายนะครับ คำถามที่2แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือ ก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับครับก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับทุกท่านนะครับผมก็คงจะเห็นหน้าปกคลิปที่ผมทำขึ้นแล้วนะครับถึงได้กดเข้ามาชมคลิปนะครับซึ่งหน้าปกคลิปนะครับที่ผมได้ทำขึ้นและก็ใส่ตัวหนังสือไว้ว่าเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2560 ราคา1ล้านบาทรวยแน่ๆเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพหน้าปกคลิปให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพหน้าปกคลิปที่ผมทำขึ้นนะครับที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้เห็นแล้วก็กดเข้ามาชมคลิปนะครับผม แน่นอนครับที่ผมทำหน้าปกคลิปแล้วก็ใส่ตัวหนังสือแบบนี้นะครับผมก็มีความหมายนะครับ ซึ่งจะเป็นความรู้ที่ผมจะให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบหาเหรียญมีราคาขายไม่ควรพลาดนะครับผมที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผม ที่เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2560นะครับผม ก็เพราะว่านะครับผมหลายคนหลายท่านยังเข้าใจผิดนะครับผมท่านอาจจะไปเห็นสื่อนะครับผมที่ให้ความรู้เรื่องเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2560นะครับผม ที่ผลิตเป็นปีสุดท้ายนะครับในสมัยรัชกาลที่9นะครับ ที่ท่านนะครับผมอาจจะได้ความรู้มานะครับผมว่าเหรียญปีสุดท้ายนะครับผม เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสม เพื่อเก็งกำไรนะครับผมอาจจะมีราคาสูงนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญปีสุดท้ายที่ผลิตนะครับ แล้วนะครับผมท่านก็อาจจะเก็บสะสมไว้ใหญ่เลยนะครับผมบางคนอาจจะเก็บเป็น 1,000 เหรียญนะครับผม ก็เพราะคิดว่าต่อไปนะครับผมอาจจะมีราคาถึงเหรียญละ 1,000 บาทนะครับผมตามที่ท่าน ไปดูสื่อมานะครับผมว่าอาจจะมีราคานะครับผม500 1,000 ก็ว่ากันไปนะครับตามที่ท่านอาจจะไปได้ดูสื่อมานะครับผมแล้วก็มาเก็บสะสมนะครับผมแต่นะครับผมความเป็นไปได้นะครับผมไม่มีเลยนะครับที่จะราคาสูงถึง 1,000 บาทนะครับผมเพราะว่าท่านอาจจะคิดว่ายังไงก็หลักพันนะครับผม ราคาต่อไปนะครับ แต่ไม่มีโอกาสที่จะถึงนะครับสำหรับ เหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2560 ถ้าแบบปกตินะครับผมนอกเหนือว่าเหรียญนั้นนะครับผมจะมีความพิเศษนะครับ ถึงจะมีราคานะครับผมแต่ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับผมไม่มีความพิเศษนะครับยังไงนะครับผมก็ไม่มีราคาถึงหลักพันแน่นอนนะครับ ก็บางคนนะครับผมก็เก็บสะสมไว้เป็นถุงๆเลยก็มีนะครับ ก็ที่ผมว่าราคา1ล้านนะครับผมก็เพราะว่าถ้าสมมติว่านะครับผมเพื่อนๆเก็บสะสมไว้ 1,000 เหรียญใช่ไหมครับ ถ้าเหรียญละ 1,000 นะครับผม10เหรียญก็ 10,000 100เหรียญก็ 100,000 1,000เหรียญก็1ล้านนะครับผมนั่นแหละครับผมท่านอาจจะคิดว่ามีอยู่1,000เหรียญ รอจะรวย ได้เงินล้านแน่นอนนะครับผมแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ไม่มีโอกาสที่จะราคาสูงขนาดนั้นนะครับผม แต่ถ้าเก็บสะสมไปนานๆนะครับผมใช้เวลาหลายปีนะครับก็อาจจะราคาขยับนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะครับแต่อาจจะไม่เกินราคาของหน้าเหรียญมากนะครับผมอาจจะ100เหรียญต่อราคา110 บาทอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าจะมีโอกาสถึงหลักพันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผม ก็ถ้าท่านได้มีอยู่นะครับผมก็ถ้าจะเก็บสะสมต่อเพื่อความสุขเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจก็สามารถเก็บได้นะครับผมก็มีกระแสว่าราคาจะแรงอย่างนู้นอย่างนี้ราคาจะเพิ่มขึ้น น่าเก็บสะสมอย่างยิ่งก็มีเพื่อนๆบางคนที่ได้ดูสื่อมาแล้วก็เก็บสะสมอย่างมีความหวังนะครับ แต่คลิปนี้ผมก็จะมานะครับผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าไม่มีโอกาสที่จะราคาสูงนะครับผม เป็นพัน เป็นหมื่นไม่มีแน่นอนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมสวัสดีครับ